สวัสดีค่ะ อี พี สี่ นี้เราจะมารีวิวแบบ wrap up หนังสือชุดที่ชื่อว่าหนังสือรุ่น ซึ่งประกอบด้วยนิยาย ห้า เรื่องโดย ห้า นักเขียนนะคะ เมื่อในห้องเรียนเดียวกันมีคนชื่อพลอยซ้ำกันถึง ห้า คน แต่ละคนจึงได้ฉายาต่างกันไปตามลักษณะนิสัยและบุคลิกประจำตัว หนังสือชุดนี้เป็นเรื่องราวชีวิตรักของสาวพลอยทั้ง ห้า คน ตั้งแต่ช่วงวัย สิบแปด ปีที่ฮอร์โมนวัยรุ่นยังพลุ่งพล่าน ไปจนถึงวัยทำงานที่ความรักความฝันในวันเก่าๆได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง เริ่มจาก The Only Regret สิ่งเดียวที่เสียดายในวันวัยที่สวยงามโดย Nenechan เรื่องของพลอยสวยกับเมฆ พลอยสวยคนงามที่แอบชอบเมฆ หนุ่มเนิร์ดรองหัวหน้าห้องแต่ไม่เคยได้บอกรัก จนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งใน สิบสี่ถึงสิบห้า ปีต่อมา โทนเฮฮาน่ารัก ฮากันทั้งเหล่าเดอะแก๊งไปจนถึงแม่นางเอก ไม่เน้นดราม่าไม่เน้นขยี้อารมณ์ ตอนกลับมาเจอกันอีกทีก็ spark กันด้วยความไวแสง เมฆหยอดทุกจังหวะ พลอยสวยก็ไม่เล่นตัวเลย เป็นความกุ๊กกิ๊กน่ารัก แถมมีฉาก สิบแปด plus กระตุ้นเลือดลมด้วย ถัดมา Moving Around You ดาวหมุนรอบฉัน ตะวันหมุนรอบเธอโดยภาพิมล เรื่องของพลอยแสบกับตะวัน พลอยแสบคนใจร้อนกล้าได้กล้าเสียถึงไหนถึงกัน ทำอะไรไม่ค่อยคิด แต่ก็รักและมีน้ำใจกับเพื่อนมาก ยกเว้นกับตะวัน พี่ชายที่ครอบครัวเธออุปถัมภ์แล้วก็โตมาด้วยกัน ที่เธอทั้งหมั่นไส้แล้วก็หาเรื่องแกล้งเขาตลอด เรื่องนี้อึนแล้วก็หน่วงมาก ตะวันมาสายเงียบ ปล่อยพลอยแสบข่มเหงรังแกไป gaslighting มากจนไม่รู้เลยว่าเขารักกันจริง หรือแค่ผูกพันเพราะโตมาด้วยกัน น้ำตาลเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องนี้ เรื่องถัดมา Swcretly Love เพราะเธอคือความลับของหัวใจโดยติญญา เรื่องของพลอยเนิร์ดกับคราม พลอยเนิร์ดเป็นเด็กเรียนที่แอบหลงรักคราม หนุ่มหล่อสุดฮอตประจำโรงเรียน แต่หลังเรียนจบก็ห่างหายกันไป จนมาเจอกันอีกทีเกือบ สิบห้า ปีต่อมา เล่าแบบสลับไทม์ไลน์ไปมา ตอนกิ๊กกันสมัยวัยรุ่นก็จะมีโมเมนต์หวานๆ แต่ก็มีความหน่วงจากความแอบรักแล้วก็คิดเองเออเองด้วย และพอเจอกันอีกครั้งปุ๊บ เขาก็กินกันปั๊บด้วยความไวแสงมากค่ะ มีฉากรักจัดมาเบาๆ ส่วนตอนเพื่อนๆเจอกันก็เล่าได้เฮฮาสนุกสนานดีค่ะ ถัดมา Busy February หรือเดือนกุมภาพันธ์มันสั้นเราเลยรักกันไม่ได้เสียทีโดยใบสน เรื่องของพลอยกิจกับทัพชนะ พลอยกิจเป็นเด็กกิจกรรม แล้วก็เป็นเด็กหน้าห้องที่มีปัญหากับทัพชนะหนุ่มเกเรหลังห้องจนเป็นไม้เบื่อไม้เบากันตลอด คู่นี้เคมีดีมาก มิติตัวละครไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวแล้วก็อาชีพการงานก็เล่าได้สนุกแล้วก็น่าติดตาม คนอ่านได้เห็นการเฝ้ารอมาตลอดของทัพชนะ แล้วก็เห็นความเจ็บช้ำเกินจะ move on ของพลอยกิจ พอทั้งคู่กลับมาเจอกันเลยรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ชัดมาก มีความเย้ายวนร้อนแรง บทรักสู้ซ่าเซ็กซี่ สิบแปด plus สุดค่ะ ตามด้วย Faded Memory ภาพสีจางกับบางความทรงจำโดยเมษาริน เรื่องของพลอยจางกับปี พลอยจางเป็นเด็กเงียบๆหลังห้องที่แอบสนิทกับปี หนุ่มหล่อหัวกะทิห้องคิง แต่ความสัมพันธ์ที่กำลังงดงามก็มีอันเปลี่ยนไป เพราะคนที่ดูมีใจอยู่ดีๆก็ทำตัวเหินห่าง ช่วงวัยรุ่นที่เขากิ๊กกันก็ว่าน่ารักแล้ว แต่พอมาเจอกันอีกครั้งแล้วฝ่ายชายรุกหนักยิ่งน่ารักไปอีก บทรักละมุนละไม ตอนเล่าเรื่องเพื่อนฝูงก็มาสายฮามาก ช่วงตอนเศร้าก็เล่าได้ดี ถือว่ากลมกล่อมครบรสเลยค่ะ แต่ใดๆคืออ่านเรื่องนี้แล้ว แอบคิดว่าปีกับทัพชนะเขาคิดกันอยู่หรือเปล่านะเนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือ Wrap Up รีวิวหนังสือรุ่น ห้า เรื่องจาก ห้า นักเขียนนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง Wan Wanyiwa ทาง YouTube Channel หรือติดตามจากเพจคุยสบายๆเรื่องนิยายกับหวันยิหวาทาง Facebook ด้วยนะคะ